ความเด่นดี ต้องรักศักดิ์ศรีของคุณสตรีแม่ย่าแม่ยี เยือกเย็นสดใส เหมือนสายแม่ปิง มั่นคงจริงใจ รักใครรักจริง สาวสาวเวียงพิงสาวเครือฟ้าเคยสมสาร แม่สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ ดอกบัวงามชื่องามบนยอดดอย ดอกเอื้องสามป้อยบอกเคยเบ่งบานบนลานพื้นดิน ไม้ใหญ่ไฟสูงนกยูงไม่อยู่กิน เสียงซึงสโล จ้อยโซเทียงพิน คู่กับแดนดิน ของเวียงเจียงใหม่สาวเพิ่นคงภูมิใจ ว่าเฮาลูกแม่เรามี คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องฮักศักดิ์ศรีของคุณสตรีแม่ย่าแม่ยี เยือกเย็นสดใส เหมือนสายแม่พิง มั่นคงจริงใจ รักใครรักจริงโอ้เป็นของป้าของฉันฉันรักเธอจริง ฉัน ฉันฉันคิดถึงเธอ ตั้งแต่หัวค่ำจนสาสาง เมื่อเกิดความรัก ขึ้นที่กลางหัวใจ ขอ เดี๋ยวทานหมดแล้วค่อยปิด ยังนั่งอยู่ เพราะอากาศไม่ร้อน หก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  พี่มีรักเดียวคือเจ้าแล้วรู้บ้างหรือเปล่าทุกวันพี่เศร้าโศกชี เจ้าช่างไม่ใยดี เจ้าทำเหมือนเกรงให้พี่ สิ้นสุดสีชีวา แม้นเพียงว่าที มิมีวาจาพาชื่นใจ แม้แต่เพียงน้ำคำไม่เคยเปรยพร่ำว่าจะไหว้ วอน เจ้าเคยรู้บ้างหรือไม่พิษรักเป็นฉันใด ทุรนทุรายรุ่มร้อน ยิ่งความรักแคลนครอน เจ้ามีทั้งแม่ทั้งวอน ยิ่งสะท้อนสวงใจ คิดกลัวนานา ไม่ว่าใครใคร วอนเลิกวอนกันเสียทีขอใจให้พี่ ทูลเถิดเอ่ย เหลือเวลาอีก จริงๆแล้วมันเกินมาเยอะแล้ว สี่สิบห้านาที เมื่อก่อนไลฟ์ชั่วโมงนึง แต่ว่าตอนนี้จะเหลือครึ่งชั่วโมงพอ เพราะว่า เริ่มทำช่องใหม่ <laughs> สตาร์ทจากจากหนึ่ง จากศูนย์ ไลฟ์นานก็ไม่มีผล